สนับสนุนโดย ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ออนไลน์ได้ทั่วไทย โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
มาร่วมสนุกกับหนุ่มหล่อสาวสวยที่ Travel Channel Thailand ดีกว่าในช่วง Super Games นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สามหนึ่ง
สามหนึ่งเก้าสาม
เก้าสามนะฮะโทรเข้ามาเลยของรางวัลรอคุณผู้ชมอยู่
เออแล้วอย่าลืมว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้มีทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ถ้าวันนี้ดูแล้วแบบลองดูกันก็ได้ว่าเกมเราเล่นยังไงแล้วพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกกับเราเลย
ครับ นะฮะ อ่าคือกติกาของเรานะครับมีอยู่สี่แผ่นป้ายครับเดี๋ยวให้พี่หลีอธิบายเลยดีกว่า
ใช่แล้ว อ้าวเริ่มที่แผ่นป้ายแรกค่ะ ที โอ ที แผ่นป้ายที่สอง ที โอ ที สาม จี Broadband Everywhere แผ่นป้ายที่สามนะ ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ได้ทั่วไทยค่ะ และ ที โอ ที High Speed เร็วแรงทุกที่ทุกเวลา
กติกาของเรานะครับก็คือโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม นะครับด้านหลังของแผ่นป้ายมีคำถามอยู่อาจจะเป็นคำถามในรายการหรือคำถามรอบตัวแต่ว่า choice เนี่ยนะครับสอง
ใช่
choice นะฮะเลือกง่ายมากๆถ้าไม่โดนผมหลอกก็จะสามารถตอบถูกได้ทันทีนะครับ
อืม อืม เออ ใช่แล้วนะ
มีสายมาหรือยัง
มีแล้วคุณ
วันนี้แจกอะไรครับวันนี้แจกอะไร นี่แจกอะไรนะพี่นาฬิกาใช่ไหมครับนาฬิกาจาก
เป็น gift set
ที โอที อ่ะคุณใบเตยโทรเข้ามาแล้ว
จากที โอที คุณใบเตยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้คุณใบเตยโทรจากแถวไหนกรุงเทพ
อ่ารัชดาค่ะ
อ่าแถวรัชดา
รัชดา อยู่แถวนี้เลยเหรอ อุ้ยแจม
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยงั้นมารับของรางวัลง่ายเลยสิออฟฟิศเราก็
เออ
ใช่ค่ะ
อยู่รัชดารู้ใช่ไหมครับ หรือไม่รู้เพิ่งรู้
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ออฟฟิศเราก็อยู่รัชดานะครับแสดงว่ามารับของรางวัลง่ายเลยใช่ไหม
อ๋อรัชดาเท่าไหร่อะคะ
อ่าบอกได้ใช่ป่ะบอกได้ใช่ป่ะแต่ยี่สิบยี่สิบอ่าเดี๋ยวเล่นให้ได้ก่อนนะเอาให้ได้ของรางวัล
อืมโอเค
เออ
นะแล้วมารับง่ายเลย
นะ
โอเคนะ
โอเค
มา
มาเลือกแผ่นป้ายดีกว่าค่ะ แผ่นป้ายไหนดีคะ
อ่าแผ่นป้ายที่หนึ่งค่ะ ที โอ ที
ใบที่หนึ่ง ทีโอ
ที โอ ที
ที แหมเลือกฝั่งผมแอบคิดอะไรกับผมปะเนี่ย
อ้าวมา
หนึ่ง
ที โอ ที นะ ฟังคำถามดีๆนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เราแนะนำกันในช่วง Travel Tips คือที่ไหน หนึ่ง ไร่จิมทอมสันหรือมิโมซา หนึ่งหรือสอง
ข้อหนึ่งค่ะ
แน่ใจเหรอดูดูมาตลอดป่ะครับเนี่ย
ดู
มิโมซ่ารายการเราก็เคยพูดนะ
อืม ข้อหนึ่งค่ะมั่นใจ
ใช่ป่ะ
มั่นใจใช่อย่างคำถามของเราคือ
โอเค
Travel Tips ในวันนี้
เออ มา จิมทอมสันนะไร่จิมทอมสันเป็นคำตอบที่
ไม่รู้จะหลอกยังไงดี คือเราไม่รู้จะหลอกยังไงดีแล้วอะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับคุณใบเตยอาสยองหรือเปล่าเช็ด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 แล้วทิ้ง
อาสยามว่ะ
อาสยองหรอครับเออขอโทษทีพอดีไม่ค่อยอิน นะ
อืม
นะก็ยินดีด้วยรับนาฬิกาจาก ที โอ ที ไปเลยอยู่ไหนแล้วนี่
เย้
นะครับ
และขอบคุณที่โทรมาร่วมสนุกกับเรานะคะ ในช่วงนี้ค่ะ Super Game
สนับสนุนโดย ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ออนไลน์ได้ทั่วไทย โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
เย้
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เป็นเวลาแห่งความสุขจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนนะมาร่วมสนุกแล้วก็ติดตามรายการ Sawasdee Thailand อย่างนี้ ตลอดไปเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม
ใช่หนึ่งทุ่มตรงครับถึงสองทุ่มนั่นเอง
นะ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะขอขอบคุณบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนค่ะ
แล้วก็ ที โอ ที Wi-Fi ครับ
ค่ะ ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ได้ทั่วไทยเลยนะ
ออนไลน์ได้ทั่วไทย
ที่ทำให้เราหาข้อมูลดีๆ และรวดเร็วทันใจแบบนี้
ขอบคุณสบายเท่ๆด้วยนะครับจาก Forever ยี่สิบเอ็ด
ใช่แล้วและเสื้อผ้าสวยๆ แบบนี้เหมือนกันจาก Forever ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ครับ
So last but not least, I made up my mind not to care so much about the destination, but just enjoy the journey.
อ่ะโอเคนะครับก็ทุกครั้งที่จะออกเดินทางนะครับอย่าไปสนใจหรอกว่าปลายทางจุดหมายปลายทางมันจะไปจบลงที่ตรงไหนแต่ให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับ enjoy หรือสนุกสนานกับทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางจะดีกว่า
ใช่แล้วแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วราตรีสวัสดิ์นะคะ
อืม
แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ